พี่น้อง ออกเบิ่งอีน้องนะ ทักทายสบายดีกันเด้อจ้า สบายดีกันเบิดสุขทุกคน จ้าไปสร้างทงยางบ่จีกออกควักอีกวัก <laughs> พี่ลึกว่าเขานอน ผัวกับมานอนจักนาทีบุ หัวเมื่อมาคราวหนึ่ง โปโลพี่อยู่เสื้ออยู่นอกพี่ ทักทายสบายดีกันเบิดสุขทุกคน เฮ้ย คือบ่เอาออกว่าอันนี้นี่ โถนี่ บรรยากาศพี่น้อง ประมาณจักโมงว่าฝนประดิบติบตับ ประดิบติบตับ ทันได้ปัดเฮือนปัดซานซ้ำ ทงปึ้มนี่ก็บอกว่าให้แก้เข้าในให้แน่ มันกรีดเวลาลูกออกมาอยู่นี่ ทีมงานแย่ไข่หมดพี่น้อง โอ้ เฉพาะมันไปหายเพื่องมานั่งในรถมานั่นจ้ะ เสือไปปั้นข้าวปั้นน้ำก็เด้อพี่น้อง ปั้นข้าวกับอาหารเดิมๆ หั่นแหละ มันเหลือคืนจงไว้ ไถ อีร้อยไถ ไถ ลูกไถ ไถ อีคำหูไถ โอ้ย มันเป็นหนัง มันดักขว่ำเลย มันบิดบิด มันดักขว่ำมาแล้วนี่ได นะได พี่ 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 อีแม่ พี่ หัวน่ะมันที่บ่งอกงามนะลูก อย่าแข้ง อย่าง่ายหลาย อะเดย อะติงนายนาย ติงนายนาย ติงนายนาย ติงติงนายนาย หัวน้ำเอือกเอือกได้พี่น้องเอ้ย มุกเอ้ย มุกดาสวรรค์เอื้อยว่ะ หวาย ซื่อจังมายาวปัญหาหว่าวแท้ มุกดาสวรรค์ เอ้ย เอื้อยนั่น อีมุกดาถวัน อุ้ย ถือพี่ช้าง เอิ้นยาวแท้ บ่ บ่ลูก หืม <laughs> หุ่นเด้อ แข้งขานี่ หุ่นเด้อ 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 หืม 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 วันอังคารนี่มันก็ไปถืกเจ็บ เจ็บขา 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 เจ็บใส่อีก ฮะ ทางนี้โทรศัพท์อีพ่อ หุ่นเด้อ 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 หืม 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 ใช่ อะติงนายนาย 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 เดี๋ยว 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 คอดมันนี่ กินข้าวก่อนปะ ไปกินข้าวปะ นิ่งนายนาย ติงนายนาย แม่ไปกินข้าวเด้อ เออ เอา เขาติไปแล้วพี่น้อง ตายแล้ว อีไผยังไม่ตื่นนะอีหมด
จะมีก็บ่ตื่นว่าบัดนี้นะ
<laughs> รถติ้งก็ซื้อกับบ่ตื่นแล้วบ่อ้าว มันโพดได้
อานางเอ้ย
สิอยู่เพื่ออีหยังเนาะออกมาหน่อยเดียวหนึ่งสู้กินข้าวกับหยังอีพ่อบ้านกินฮอดข้าว
กินยัง
ใช้มะขามนะเบิดแล้วล่ะ มะขามอยู่เทิงพี่พ่อ แล่ลงให้เราดูล่ะ เอาแล่ลงให้เราดูมะขามนะทันบ่ทันอยู่ดอกเพื่อมันถอยรถ ไม่สาวสิบ่แทงรถใหญ่บ่ เพิ่นแต่อยากไปพี่น้องม่วนนะไปนำเขา บ่ได้ก็ม่วน แบบได้ไปเลาะโคกเลาะป่านะ เสดำ มาถ่ายอยู่เว้ย จันไหนก็นอนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ถึงผู้ทงยางของหลินอีเอื้อยพ่อ ลูกมาเข้าห้องน้ำตื่นตั้งแต่ได้เถื่อ อีพ่อเจ็บท้องอีพ่อเจ็บท้อง ไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วป้าป้าขึ้นเนื้อหน้าปะ โอ้ย มึงดูผลสาดประตูบุงเยี่ยมลายกับกายอยู่ อุ่มไปอุ่มมาก่อนคำก่อนขี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ให้ขั้นให้บอพี่น้องให้ขั้นให้บอเดี๋ยว ทัว หมา ลูกหมานี่ ทัวนี่ หมานี่ ใส่อีโน่นะอีโน่ดึงตึงอีโน่ดึงตึงอีโน่ดึงตึง นี่ เกินเชื่อนะ ส่งหัวยานบัดละนี่นะหัวนานบัดละถงนี่แม่จะไปถือให้ใหม่นี่ ใส่เป็นเพื่อนแต่ใส่สูงบ่ได้ ถั่วนั่น หันมาไป หันมาไป ขึ้นเด้ขึ้นเด้ ลากมาให้นางลินนะ พ่อบ้านประกาศเป้งเป้ง เป้งเป้ง อ่ะ เป้งเป้ง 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 เป้ง ยิงแม่ไปดองพี่น้อง ไปส่งแต่ 5 โมงพุ้น ไถ หึ ไถเอ้ย อีเอื้อยน่ะมันนั่งบ่ตื่น อีเอื้อยน่ะมันนั่งบ่ตื่น สั่งเด้อ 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 อีเอื้อยน่ะมันทั่ว มันบ่ทันตื่น มันตื่นทั่ว อีเอื้อยน่ะ อีน้องน่ะมันตื่นมาหนัง มันตื่นมาหนัง อีน้องนี่ ฮะ มันตื่นมาหยัง มันดูดให้หยังขี้ซบตัวเองนะ หือ เออ ได้ถ่าย โดย หมูเอ้ย ตื่นเถิดหมูเอ้ย อยากบ่ อยากบ่ ดูดขี้ซบนะ อยากบ่ หึ มันสิ 3 เดือนแล้ว ที่ 28 นี่มันก็ 3 เดือน 3 เดือนแล้ว มาชมบรรยากาศกันดีกว่าพี่น้อง หมากกระถินเบิดสุดละ หมากกระถินเบิดสุดมันเลยพี่น้อง เอาแต่พอ พอบักเดี่ยวไปนำเด้อ มันไปหลิ้นนำบักไก่พู้น โพด บรรยากาศก็ครึ้มๆ สีลมๆ สีวอยๆ พี่น้อง วอยๆ จักหน่อย มื้อนี้พ่อไป อ้าว ตื่นแล้ว เอาหนังลูก เอาเสื้อ สบายดีป้าลุงก่อน บ่ สบายดีป้าลุงก่อน ไวๆ เย็ดแต่น้องเด้อ แม่สิอันนี้ก่อน ไป เอามาสิ เอานี่ออกนี่ อย่าไป แต่เก่าพ่อเนี่ยอู่ออกมาให้ มื้อนี้อู่ก็บ่ออกมาให้เลยบ่นี่บ่ ฮะ เอาเสื้อ มึงดูน้องหัวแปเบิดแล้ว มันกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ หัวมัน มันหงายนะ บอกอย่าหงายขึ้นมา หัวมันแปเบิดแหละ หัวนั่น มันดีบ่งามนั่น เออ โอ้ย หากะตื่นเสีย มันอาบน้ำแม่มันก็ซักแต่ว่า ก็เย็นเจี๊ยบแต่ว่า มันน้อยๆ นี่นะ สิเอามันอาบน้ำแต่เช้าแต่เช้าเฮ็ดหยัง หึ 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 คือเด้อ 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 บุ้ง
ได้ดัว
ไผสัว เอื้อย อีเลยพันหยังคืนนี่ นอนที่นอนใหม่นะ พันหยัง เลขสิออกหยัง
สิออกด้วย
ช่วยอีกแหละ ควายคือออกควายเบิดปีแท้ บอกก็ดี คันอยากกินขนมนำป้าลุง เลขสิออกหยัง
สิออกงัว
สิออกควาย สิออกงัวไปแล้วบัดนี้ เริ่มสิบ่อยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเวลานอนแล้ว เพราะว่าตื่นแต่ดึกมื้อนี้ ปกติก็ 8 โมงก็นอนแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้คือสินอนไวผิดปกติอยู่ คันมื้อใดตื่นสวยๆ นี่แหละก็ 8 โมงครึ่งนางก็นอนแล้ว ให้กินเบบี้ดอนก็เด้อ จะได้อำลาพาจากกันแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม <coughs> เราก็จะได้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปใหม่คลิปเก่าพี่น้อง ช่องเก่าช่องใหม่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณคุณที่อุปถัมภ์ค้ำชูที่อุดหนุนกันมาเด้อจ้า ช่วยชมแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า